ดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษา ชาแนล นะคะ ตอนนี้ก็กำลังหาระดับนะคะ เอฟ ซี ก็จะทยอยนะคะต้องหาระดับไปทีละห้องเพราะว่าที่มันไม่เสมอกัน แถวนี้ก็จะได้เทปูนเสริม เพราะว่ามันลึกมากนี่สิ
มันเปียกย่ามันเปียก
กระบะ
น้ำมันรั่วพื้นมันเปียกลูกก็เลยออกไปตากข้างนอก เปียกครึ่งนึงไหม น้ำไหลรั่วไหลร่วงเลย ฝนก็ตกมาโอ้ ใต้มั้ง นั่นแหละมันขีดแล้วเดียวขีดเลยจำไม่ได้ ใต้ ไม่ขีดใต้
ที่กินข้าวนี่
แม่นมาเจ้าดีบ่ ก็แม่นแล้วนี่วัดไปแล้วได้รอบนึง มันขีดไว้มันลงมันรั่วอะไรแบบนี้ แม่นบ่
เทล็อกนี่ไปพุ่น
เทจะจ่ายนี่ละ
ก็นั่นแหละมันก็บัดหลายหรอวะ
เทมาห่อน บ่ได้
เทแล้วก็เทแล้วก็ปูเลยแหละ หาระดับปูเลยเหรอ
ถูกอีก แล้วมันบ่ได้นอน
เอาจะเฝ้าห้องนะหันเอาแต่ห้องนี่ก่อนน่ะนะ
เอาจากเทศเทศทั้งที่เดียวทั้งสุดปล่อย
เจ้าสิมาเอาเทื่อเดียวบ่ได้ดอกพี่มัน ไล่ไปเทื่อละห้องเลยมันบ่ได้ดอกสิมาปูเทื่อเดียวน่ะ จากหม้องใดสูงจากหม้องใดต่ำ
ก็จังว่าจะเทให้มันหักมันมันจะมันจะตอกเล็กได้นะ ตัวนี้ก็สกัดออก เมื่อนี้มันได้ปูดอก เพราะว่าจะเทตัวนี้เทตัวนั้นมันแล้วมันสกัดให้ออกพักขึ้น
ไปเอากระบะมา สมนี่เลย
แบบเดินครับเอง ถ้าเราอยู่อยู่แล้วล่ะมีผ่าผมเนาะ พอที่แล้ว หากินมาลงที่ก่อนเปลี่ยนเครื่องเครื่องมาเลย เครื่องเลยบ่ เทเลยบ่กินมาเทตัวนั้นใส่เนาะ
ใส่ใส่หอดใส่
มันจะเทแต่ละเลาะนี่ละนี่ คุณยังไปไหนอยู่เลย เทแต่ปูนก็ท่าเราบ่ เอาหินมาใส่
ใส่ใส่หลายอยู่ ใส่คือเขาเทพื้นอย่างนี้ บ่ได้อันนี้ ย่างเขาย่างออกเลย
ยางเอายางเขา
เออจักสิเฮ็ดหยังบัดนี้
ถ้าพอเอาลงมา
ถามอีเบะเด้ เบะ จักขุแล้ววะสิโอ้ตายเปียก
นี่ก็เป็นแล้วหินเนาะ มันเป็นน้ำเกี่ยว บุอาราพะโลด
ทำบ่ได้กินง่ายเนาะ
ที่เรามาประเทศที่ ทำนี่ละเส้นนี่ละเพราะว่าปูมา สามเส้น
เพราะ เจ้าที่เขาขอลงมาตรงนั้น
ฮะ
เขาเอาซุมนี่เด้ มองที่เขาออก
บอก
เออเอามาอุด
มา
นี่เราก็เตรียมพื้นที่นะคะ จะเทพื้นก่อนนะคะ เพราะว่าที่ตรงที่มันลึกมันก็ลึกนะ ตรงที่สูงก็ได้เคาะออกนะคะ เอฟ ซี ที่มันไม่เสมอกันนะคะ ก็เลยนะอันดับแรกก็ต้องเทพื้นก่อนนะ เทพื้นให้มันเสมอกันนะคะ โดยเฉพาะแถวนี้ก็จะได้เคาะออกนะคะ ภาษาขนทรายมาเรียบร้อยนะคะ จะผสมปูนเทก่อนนะคะ วันนี้จะยังไม่ได้ปูนะคะ เพราะว่าช่วงบ่ายๆก็จะได้ไปรับ น้ำมนต์นะคะ ที่โรงเรียนนะคะ วันนี้ก็เทพื้นนะหาระดับไว้ก่อน พรุ่งนี้ก็น่าจะได้ปูอยู่ ยุงกับลายค่ะ
ใช่เข้ามามากินนี่นี่มันส้มมันกำลังจะโอ้ยหอมหอมโอ้ยกินกินก่อน นี่นี่บ่ได้ใส่พริก บ่ใส่นิดนึงว่าบ่ใส่ก็ใส่นิดเดียว
เอาปูนบ่
เผ็ดอยู่ดอกแต่ว่านี่ก็เพิ่มอยู่แล้วนี่ มามากินเจ้าน่ะเอา
ก่อนก่อนพอปูน
ใช้เข้ามาออก มานั่งกินนี่มุ้งนี่เดี๋ยวสิแจ้งให้นี่โอ้ยก่อยสินไง
บ่ได้เอาก่อนก่อนนะ เอาปูน นะ
จะเริ่มแจกมาซอยก่อน
มา เอาปูน
เออเอาปูนนั่นแหละเอาปูนมา สมปูนกันแช่น้ำ สายเปียก แล้วก็ดึงกระบะแค่น้อย ทางนั้นมันเป็นกำแพงโหด
หืม
น้ำก็เปิดแล้วนั่นแหละมันไหลอยู่